สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับและเพื่อนๆของแม่อ้อมทุกๆคน วันนี้แม่อ้อมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ ดูวิดีโอไปเรื่อยๆ แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับทางสวนให้กับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คนงานกำลังช่วยกันห่อผลไม้เอบิวกันใหญ่เลยค่ะ Hi, good morning all my friend. Nice to see you today. I am very glad and happy. Today I'm show you the video. Just my teamwork. Use the plastic bag coming to protect all over the fruit, เอบิว fruit. So I just want to come in talking and share my experience for you, okay? เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะเป็นตอนนี้เลยนะคะเป็นช่วงที่ผลไม้กำลังดีที่จะให้เราห่อนะคะ แบบในภาพหรือในวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยนะคะ ผลใหญ่เท่านี้ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพราะในนี้ไม่มีลูกค้านะคะ ขออภัยเพราะแม่อ้อมเนี่ยติดปากลูกค้าจากที่อื่นมานะ <laughs> คือผลขนาดนี้นี่เพื่อนๆ หรือชาวสวนที่กำลังปลูกเอบิวนะคะ จะต้องห่อทยอยห่อแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ทยอยห่อน้องในระยะเวลานี้นะคะ เลยจากนี้ไปอีกนะคะ น้องจะมีกลิ่นหอมนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็พวกแมลงต่างๆเนี่ยก็จะชอบน้องมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เขามาต่อยผลไม้เราในขณะนี้เราจะไม่รู้เลยนะคะ เราจะรู้ก็จนกว่าที่ผลไม้พร้อมที่จะสุกทานได้ แล้วเราเก็บผ่าข้างในเราถึงรู้ว่าผลนี้โดนแมลงเจาะมาแล้วตั้งแต่ตอนเขาเล็กๆนะคะเพื่อนๆคะดังนั้นนี่คือประสบการณ์ของทางสวนที่เราปีนี้ปีที่ 3 แล้วเนาะที่เราได้เจอแล้วก็ได้ผ่านมาแล้วก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่สวนของเรานะคะก็จะมีทรงรับบี้นะคะ แล้วก็จะมีทรงกลมนะคะ พี่น้องถามว่าแล้วทรงไหนอร่อยที่สุด พี่น้องคะขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ที่คุณปลูกนะคะ ในเรื่องของรสชาติความหวานนะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ไซส์ที่จะเล็กจะใหญ่นั้นนะคะ พี่น้องขึ้นอยู่กับการควบคุมของเราด้วยนะคะ มีผลมากๆเลยนะคะ Hi friend, you see my video just now, the size like this, you have to hurry up to cover them, okay, because we grow them 100% organic, so we have to cover them every single fruit right now, okay? You don't let them bigger than this, because if they're bigger like this, they will be got a very nice smell, okay? The fruit smell, and so many bugs that really really like to bite them. So From us 3 year past, and then we know how big, which time we should be go use the plastic bag to cover them every single fruit. Okay, so today in the garden, my garden is a very very hot weather, and my team works hurry up to help each other together. So I'm really happy when I'm not there, but I see them help me do my garden. I'm so proud and I'm so happy, friend. ดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาที่แม่อ้อมไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าแม่อ้อมอยู่ต่างประเทศนะคะ เห็นเพื่อนๆ เห็นทีมงานของแม่อ้อมช่วยกันห่อผลไม้แบบนี้ทำให้มีความสุขมาก แต่จิตใจนะคะก็อยากจะอยู่ตรงนั้นนะคะพี่น้องถ้าได้อยู่ตรงนั้นนะก็จะทำวิดีโอ หรือจะมีภาพที่ดีกว่านี้เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่แม่อ้อมอยู่ต่างประเทศเนาะแค่นี้ก็ถือว่า มีพระพรมีบุญมากแล้วค่ะ <laughs> ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการปลูกเอบิวหรือใครที่กำลังจะปลูกเริ่มต้นก็เริ่มได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะยังไม่สายค่ะ
เพื่อนๆคะนี่คือผลผลิตที่พร้อมทานนะคะ กว่าที่จะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะต้อง มีหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะ ตามที่ลูกค้าได้เห็นวิดีโอในคลิปก่อนๆของแม่อ้อม หรือ วิดีโอก่อนหน้านี้ที่กำลังห่อทยอยห่อแล้วก็รอเวลาสุกนะคะ เวลาที่น้องพร้อมทานก็จะเป็นแบบนี้เลย น้องก็จะมีผลเล็กผลใหญ่ค่ะพี่น้องคะไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นผลใหญ่ทั้งหมดนะคะ ผลไม้ก็เป็นตามธรรมชาติของเขาค่ะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลาง เวลาที่ถึงเวลากินแล้วเราไปเก็บมา เราจะต้องมาคัดไซส์เพื่อทำความสะอาดพร้อมที่จะส่งไปให้เพื่อนๆทานกันนะคะ Hi friend, this is the produce ready to eat. Okay, so one tree you can have the very big size and medium size and small size. Okay, so when they're ready to eat, we will pick it up and then tidy up and then clean them and then coming to choose the size and then ready like this for delivery to every friends to try. Okay, so whatever, if you like my video, can you give me a thumb or comment, one comment to me, friends, so can make me happy and I can make more video for you to look next time. Okay เพื่อนๆ ถ้าใครที่มีความถูกใจวิดีโอของแม่อ้อมนะคะ อย่าลืมกด1ไลค์1แชร์หรือกด1ติดตามไว้ก็ได้ค่ะ เวลาที่แม่อ้อมลงวิดีโอนะคะ คุณก็จะได้เห็นก่อนหน้า ใครๆค่ะพี่น้อง <laughs> <coughs> เนื่องจาก <coughs> แม่อ้อมเพิ่งตื่นนะคะ <coughs> ขอโทษที เพิ่งตื่นนะคะ ก็เลยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ที่นี่อากาศหนาวแล้วนะคะ ก็เลยเจ็บคอนิดนึง แต่ก็อยากจะแบ่งประสบการณ์ อยากจะแบ่งความ เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์ความรู้จากทางสวนให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มปลูกเอบิวนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ มีวันที่ดีค่ะ แล้วก็ใครที่ได้รับผลไม้แล้วนะคะ แช่เย็นๆก่อนทานนะคะ ถ้าเราแช่เย็นๆก่อนแล้วค่อยกินนะคะ พี่น้องอร่อยมากๆ เนื้อเยลลี่ หอมกลิ่นเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็รสชาติก็จะหวานนะคะ อร่อยน้ำ เขาเรียกว่า juicy เนาะ If you put the fresh before you coming cutting for try to eat, you are feeling the taste is so delicious, friend, and very juicy and sweety and <coughs> very like a baby jelly. Okay, so I hope all you guys like my video, and if you never try before, you can look in somewhere else, or you can come in asking me and you can try one. Okay, so they're really delicious. This year, the third year, we got the fruit from the tree. Okay เพื่อนๆ ปีนี้คือปีที่ 3 ที่เรามีประสบการณ์กับน้อง เอบิว แล้วก็เรามีผลไม้ เอบิว ที่จะส่งให้กับเพื่อนๆได้ชิมถึงหน้าบ้าน ปีนี้คือปีที่ 3 แล้วนะคะ ดังนั้น เอบิว นะคะ ถ้าเพื่อนสงสัยว่าปลูกกี่ปีได้ผลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ <coughs> สามารถกดติดตามแม่อ้อมไว้แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้เลย เพราะแม่อ้อมก็จะทำคลิปวิดีโอแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข